สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปราชญ์แม่โจ้ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับพายเช่นเคยค่ะ วันนี้พายมีสองเรื่องที่น่าสนใจมานำเสนอ เรื่องแรกนั่นก็คือ การปลูกมะนาวในกระถางเพื่อสร้างรายได้ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน นั่นก็คือปั๊มกังหันน้ำแบบก้นหอย มันจะมีความพิเศษอย่างไรนั้น เราไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการปราชญ์แม่โจ้เกษตรอย่างง่าย เอช ดี กับผมกฤษดาวุฒิกรแก้วนะครับ หลายคนคงประสบปัญหากับราคามะนาวที่มีราคาแพงนะครับ วันนี้ปราชญ์แม่โจ้มีทางแก้ไขครับ กับตอนนี้ตอนที่มีชื่อว่ามะนาวในกระถางครับ ครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์แอดแล้วนะครับ เจ้าของโครงการมะนาวในกระถางครับ อาจารย์แอดสวัสดีครับ ก่อนอื่นถามเลยว่ามะนาวในกระถางเนี่ยดีอย่างไรครับ
มะมะนาวในกระถางดีกว่ามะนาวที่ปลูกในดิน
ครับ
ดียังไงใช่ไหม
ครับ
คือมะนาวในกระถางเนี่ยโดยปกติเนี่ยมะนาวเขาจะปลูกในดิน
ครับ
แต่มะนาวปลูกในดินเนี่ยมันควบคุมให้ออกดอกติดผลเนี่ยคือบังคับออกนอกฤดูลำบาก
อื ม
นะครับ
ครับ
ก็เลยมาปลูกในวงบ่อซีเมนต์กับปลูกในกระถาง
อ๋อ อาจารย์แอนจะบอกว่าถ้าอยู่ในกระถางเราสามารถกำหนดให้มันออกตอนไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่าบังคับบังคับให้มันออกลูกได้
อ๋อ ครับ
ง่ายกว่าปลูกในดิน
ครับ
ครับ
งั้นเราก็กำหนดราคาให้มันจะแพงจะถูก เราจะเอาออกช่วงไหนก็ได้หมดเลย
ได้เพราะว่าอันมะนาวโดยปกติเนี่ยเขาจะออกออกลูกกันตอนที่อันเดือน
โอ้
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
อืมครับ
เป็นเป็นช่วงที่มะนาวออกสู่ท้องตลาดมากที่สุด
อืม
มะนาวก็จะถูก
ครับ
มะนาวก็จะขายเป็นกอง
ครับ
ไม่คุ้มค่ากับการเก็บผลผลิตอ่า
อืม
เกษตรกรก็เลยหันมาปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์
ครับ
เพื่อการค้า
ครับ
ผลิตเอาลูกขาย
ครับ
แต่ทีนี้เราเราเห็นเขาว่าปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์เนี่ยคือเขาสามารถจะเก็บลูกขายได้
ครับ อืม
แต่เขาไม่สามารถจะเคลื่อนย้าย วงบ่อซีเมนต์ไปตามที่ต่างๆในในบริเวณบ้านได้
อ๋อ ครับ ครับ
อันที่สองคือถ้าคนอยากจะซื้อไปไว้บ้านสักกระถางเนี้ย
ครับ เป็นของขวัญ
สักวงบ่อซีเมนต์ยกไปไม่ได้ไง
เออ ครับ
ขายไม่ได้แต่ในกระถางสามารถขายทั้งกระถางได้
ครับ ครับ
อันที่สามก็คืออ่าไม่มีไม่มีมีพื้นที่น้อยในบ้านจะเป็นคอนโดมิเนียมหรือว่าบ้านจัดสรรอะไรมีพื้นที่น้อยก็ปลูกมะนาวไว้ต้นอ่ามะม่วงต้นอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
ก็สามารถจะมีไม้ผลไว้บริโภคตลอดปีนะครับ
อืม ครับ อย่างที่ผมเห็นตอนนี้นะครับ ไม่ใช่มีแค่มะนาวใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า อาจารย์แอดมีพืชอะไรบ้างครับในสวนแห่งนี้
เราปลูกตั้งแต่กล้วยน้ำว้า
ครับกล้วยน้ำว้าครับ
นะครับ ยันมะพร้าวน้ำหอม
ยันมะพร้าวน้ำหอม
<laughs> ทุกอย่าง
กล้วยไม้มีไหมฮะ
กล้วยไม้เราไม่เราไม่เน้นเราไม่เน้นไม้ที่กินไม่ได้
อ๋อยังครับ ครับ อ๋อ เราจะเน้น
เราเน้น เน้นไม้ที่กินได้ครับโดยเฉพาะไม้ผล
ไม้ผล อ๋อครับ ครับ
เราจะมีตั้งแต่ไม้ทางโดยทั่วไปเนี่ยมีตั้งแต่ฝรั่ง
ครับ
มะม่วงชมพู่
ครับ ครับ เป็นกล้วย
กล้วย
ครับ
ละมุด
ครับ
นะครับอะไรอะ
หลายอย่างครับหลายอย่าง
เออ มะเฟือง
ใช่ครับ มะเฟือง
มะไฟ
ครับ
ลองกอง
ครับ
ลำไย
ครับ
ลิ้นจี่โหมีทุกอย่างอะมีทุกอย่างไม้ผลอะ
<laughs> จะให้พูดก็อีกหลายอย่างเลยครับ
เชอรี่มีหมดเลย
ครับ ครับ
ที่ที่สามารถปลูกในกระถางได้แต่ทีนี้เราจะเราจะบอกอ่าเกษตรกรทั่วไปว่าตอนนี้บางพืชเนี่ยมันยังไม่ให้ผลผลิตเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าอย่างทุเรียนเนี่ยเรากำลังลองเนี่ยได้ประมาณสัก
ครับ อืม
สี่ห้า เดือนเนี่ย
ครับ
เราทุเรียนหมอนทองกับก้านยาวจากจันทบุรีมาปลูกเนี่ย
ครับ
เราก็ยังไม่รู้ว่ากี่ปีมันถึงจะให้ผลผลิตไง
อืม
แต่บางอย่างเนี่ยที่เราปลูกในภาชนะที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยยกตัวอย่างละมุดเงี้ย
ครับ ครับ
มะม่วงเงี้ย
ครับ
มะนาวเงี้ยมะยงชิดเงี้ย
มะนาว ครับ
ฝรั่งเงี้ยมะเฟืองเงี้ยมะไฟเราได้ผลผลิตหมดละ
ครับ ครับ
อ่า
โอเค เท่าที่ฟังมานี่ตอนนี้ผมสนใจตัวมะนาวนะครับเดี๋ยวขออาจารย์แอดแนะนำวิธีการปลูกอย่างง่ายๆให้เกษตรกรของเราได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเราจะไป
เป็นกระถาง
แนะนำวิธีปลูก
ครับ ครับ
นะครับจริงๆเนี่ยมะนาวโดยทั่วไปเนี่ยเขาใช้การเพาะเมล็ดก็ได้
ครับ
ใช้การปักชำก็ได้การขยายพันธุ์นะใช้ตอนกิ่งก็ได้
ครับ ครับ
แต่ทีนี้อันแต่ละขั้นตอนแต่ละวิธีการไม่ว่าจะเป็นตอนกิ่งเพาะเมล็ดหรือว่าปักชำเนี่ย
ครับ
มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
อืม ครับ
แต่เราใช้วิธีการตอนกิ่งจากกิ่งกระโดงมันก็จะได้กิ่งที่ใหญ่
ครับ
นะครับโตไวให้ผลผลิตไวเงี้ยแต่
ครับ
ถามว่าได้ได้ปริมาณกิ่งเยอะไหมไม่ได้เยอะเท่า
อือฮึ
ปักชำ
ครับ
แต่ปักชำเนี่ยกว่าจะโตเนี่ยมันหลายปี
อา
แต่ตอนเนี่ยอันเจ็ดแปดเดือนก็ได้ผลผลิตแล้ว
ครับ
เราไปดูวิธีการอ่าครับ
งั้นไปดูวิธีการเลยแล้วกันครับเดี๋ยวตามผมมาครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ ครับไป
ครับ มาเริ่มต้นการทำเลยนะครับอาจารย์ อันนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับ
สุด
คือเราจะจะเตรียมก่อนคือหนึ่งวัสดุปลูก
ครับ ครับ
วัสดุปลูกไม้ผลทุกชนิดในกระถางไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะมะนาวไม้ผลทั่วไปจะต้องการดินที่ร่วนซุยและก็โปร่งเพราะว่าต้นไม้เนี่ยหายใจทางราก
ครับ
นะครับต้นไม้หายใจทางราก
อืม เพราะฉะนั้นเราต้องโปร่งและร่วนซุย
อ่าดินจะโปร่งโปร่งปุ๊บเนี่ยเราจะทำไงให้ดินโปร่งและมีธาตุอาหารครบ
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะใช้แกลบเนี่ยเปลือกข้าวนะ
ครับ
แกลบดิบเนี่ย
ครับ
ให้ดีเนี่ยจะต้องใช้แกลบที่มันค่อนข้างจะย่อยสลายไปแล้วแกลบเก่า
อ๋อ
ถ้าแกลบใหม่อย่างเงี้ยแทนที่ต้นไม้จะเจริญเติบโตเขียวดีมันจะเหลือง
ครับ
มันจะดึงไนโตรเจนไปในการย่อยสลาย
อ๋อ
นะครับ
ครับ
เราจะใช้แกลบเนี่ยเปลือกข้าวเนี่ยสองส่วนใช้ดินหน้าดินเนี่ยหน้าดินเนี่ยหนึ่งส่วน
ครับ
หน้าดินเนี่ยหนึ่งส่วน
ครับ
แล้วใช้ขี้วัว
ครับ
ขี้วัวผุกผุ
ครับ
ขี้วัวใหม่ไม่เอาเพราะว่าอันไม่อร่อยต้นไม้บอกไม่ชอบ <laughs> มันชอบไอ้ขี้วัวเก่าๆเพราะว่าถ้าถ้าหากว่าจุลินทรีย์ในดินเนี่ยมันไปย่อยสลายขี้วัว
ครับ ครับ
มันใช้ออกซิเจนนะมันมันตึงมันดึงออกซิเจนจึงไนโตรเจนจากรากพืชเนี่ย
ครับ ครับ
ไปย่อยสลายจุลินทรีย์เพราะฉะนั้นเราจะใช้แกบสองส่วนดินหน้าดินหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน
แล้วก็ขี้วัวหนึ่งส่วนอ่า
ขี้วัว ครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ต้องเป็นขี้วัวเก่าและแกลบเก่าด้วย
ครับ
ครับ
ทีนี้มะนาวที่ได้จากการตอนกิ่งมะนาวตอนกิ่งเนี่ยจะถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยจะใช้เวลาระยะเวลาประมาณยี่สิบแปดวันออกรากละ
ครับ
เราก็เอามาใส่ถุงดำนะครับ
ครับ
พร้อมที่จะใส่ถุงดำตัดใส่ถุงดำ
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปวางในร่มหลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือน
ครับ
ก็จะสามารถขายก้ามมะนาวในถุงดำได้
อืม
ห้าสิบถึงหกสิบบาท
ครับ
ทีนี้ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปสองเดือนสามเดือนขายไม่ได้
อือฮึ
รากอยู่ในที่จำกัด
อ๋อ มันจะไม่โตแล้วใช่ไหมครับ
มันจะไม่โตแล้ว
เออ ครับ
เราก็จะต้องเปลี่ยนมันเปลี่ยนถุงนี่
ครับ ปึ๊บ มาใส่
เปลี่ยนถุงเห็นไหมรากเต็มแล้ว
ครับ ครับ
แล้วขายเนี่ยห้าสิบถึงหกสิบบาท
ครับ
แต่สองสามเดือนมันจะอยู่ไม่ได้ละรากมันเต็มถุงละใช่ไหม
ครับ ครับ
เราจะต้องเอาออกออกจากถุงเปลี่ยนมาเป็นกระถางขนาดสิบห้านิ้ว
งานนี้
อันนี้ในท้องตลาดตกประมาณใบสามสิบบาทถึงสามสิบห้าบาท
อืม ครับ
นะครับเราก็จะตักดินใส่ตักดินที่เราผสมแล้วใส่ก่อนจะใส่เนี่ยมันจะมีรูตูกระถางจะมีรูเห็นไหมมีรู ถ้าเราถ้าเราไม่เอาอะไร อุดไว้ เวลาเราจะเปลี่ยนกระถางอีกทีมันเปลี่ยนยาก
อ๋อ
เราจะเอาใช้มือดันไง
ใช่ใช่เพราะว่ารากมันจะดันลงไปใช่ไหมครับ
เออเราจะใช้มือดันไง
ครับ
เห็นไหม เราจะตักดินใส่นะ
ครับ
ตักดินใส่ประมาณสัก เมื่อปลูกเมื่อปลูกต้นมะนาวแล้วให้เหลือ ขอบกระถางไว้ประมาณ สองนิ้ว
ครับ
เห็นไหม
ครับ
เห็นไหม อ่าเห็นไหม เนี่ยวางขนาดเนี้ยมันจะมันจะเหลือขอบประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
นะครับแล้วตักดินใส่ให้เต็ม
ครับ
ตั้งต้นให้ตรง ตักดินใส่ให้เต็ม อ่าปล่อยครับปล่อยมือ อันนี้มันไม่แน่นมันไม่แน่นปุ๊บต้องเขย่าให้มันแน่นแน่
อืม
เนี่ยเหลือขอบกระถางไว้เห็นไหม
ครับ ครับ
ประมาณสองนิ้ว
อ่ะต่อเลยครับ
อ่ะจากตะกี้ อ่าเราตอนกิ่งจะใช้ ระยะเวลาในการตอนกิ่งหน้าฝนยี่สิบแปดวันออกราก
ครับ ครับ
แล้วก็เอามาใส่ตัดจากต้นมาใส่ถุงดำ
ครับ
ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน
ครับ
ขาย ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
ใช่
เวลาผ่านไปสองเดือนถ้าไม่ได้ขายรากก็เต็มกระถางไอ้เต็มเต็มถุงดำ
เตรียมถุงครับ
จะต้องเปลี่ยนมาเป็นกระถางนี้
ครับ
เมื่อเปลี่ยนมาเป็นกระถางนี้ได้ประมาณเดือน
ครับ
มันไม่ใช่ห้าสิบหกสิบบาทแล้วสิครับ
อืมอืมครับ
ฮ่า อันนี้ไม่จะต้องร้อยห้าสิบแล้วสิครับ
<laughs> ครับ
มันเพิ่มมูลค่าไหมครับ
ครับ
อ่าเพิ่มมูลค่าทำไมมันเพิ่มมูลค่าไม่เพิ่มไม่ได้เหรอต้องเพิ่มสิเพราะว่าค่ากระถางมันสามสิบกว่าบาทละ
<laughs>
ค่าดินผสมอีกอะ
ครับ ใช่ครับ
ระยะเวลาในการดูแลอีกอะ
ครับ
เนี่ยมันสามารถจะ ไปได้เรื่อยๆไง
อืม ครับ
พอพอ อยู่ในกระถางนี้ปุ๊บ
ครับ
หนึ่งปีไม่มีใครมาซื้อ
ครับ
เอาละสิ
เอาละ
รากเต็มอีกแล้วสิ
ครับ
รากเต็ม
ทำยังไงต่อ
อันนี้ขายร้อยห้าสิบไม่ได้ขาย
ครับ
เวลาผ่านไปขายสองร้อย
ครับ
สองร้อยสองร้อยไม่ได้ขายเปลี่ยนเป็นกระถางมังกรละโอ่งมังกรละซึ่งใหญ่กว่าโอ่งมังกรนี่วัดดูมีกี่นิ้วอ่ะ
ครับ โอ้ ครับครับ วัดดูนะครับ
วัดดูอ่ะ
สิบแปดครับ
อ่าสิบแปดนิ้วใหญ่กว่านี้
ครับ
นะครับ
ครับ
เราก็เปลี่ยนจากกระถางนี้นะครับเอากระถางนี้ออกไปยกออกไปเอากระถางใหม่มา
อ๋อ โอเค ปึ๊บ
ทีนี้กระถางมังกรเนี่ย มันจะมีขนาดหนึ่งปี๊บ ขนาดครึ่งปี๊บอันนี้ขนาดหนึ่งปี๊บ ขนาดหนึ่งปี๊บก็คือว่าผสมดิน เสร็จแล้วใส่ปี๊บหนึ่งเต็มปี๊บ
อืมครับ
เอามาเทใส่นี่เต็มปี๊บเต็มนี่พอดี
โอ้ ครับ
เขาเรียกว่ากระถางหนึ่งปี๊บ
กระถางหนึ่งเป๊บ
กระถางหนึ่งปี๊บกระถางมังกรขนาดหนึ่งปี๊บเนี่ยมันมีรูนะเนี่ยมันมีรูสามรูเห็นไหม
ครับ ครับ
เราก็ต้องเอาเศษกระถางปิด ปิด
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ตักดินใส่
ครับ ให้รากมันดันออกเนาะ
อ้าว ไอ้หลักมันดันออกทำไมเนี่ย เนี่ย ใส่ดิน อืม แล้วก็ย้ายจากกระถางขึ้นมา เวลาเปลี่ยนกระถางเนี่ยเราจะคว่ำกระถางเห็นไหม กระถางมันไม่เสียเราจะคว่ำกระถางลงเห็นไหมคว่ำกระถาง เนี่ยที่เอาที่เอาเศษกระเบื้องรองตะกี้อ่ะ จะได้มือมือดันเห็นไหม มือดันออกเงี้ย เนี่ยเรามือดันเห็นไหม เนี่ยมันก็จะออกไปเป็นลักษณะเนี้ยเอาเอากระเบื้องออก เนี่ย เราก็จะใส่ในกระถาง ก็ตักดินเติมให้เต็ม แล้วก็เขย่าเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็จะเหลือขอบกระถางไว้ประมาณ ประมาณนิ้วถึงสองนิ้ว
ครับ
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
จากตะกี้สามร้อยบาทไม่ได้ขาย อันนี้พอระยะเวลาผ่านไปสามเดือน อันนี้ถ้าเขามีลูกเสร็จเรียบร้อยขายหกร้อยละ อันนี้ข้อข้อดีของของมะนาวที่ปลูกในกระถางก็คือ มันสามารถยกขายทั้งกระถางได้ ยกไปไว้มุมไหนของบ้านก็ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าปลูกในวงบ่อซีเมนต์ มันไม่สามารถจะย้ายไปไว้ไหนก็ได้ แต่ข้อจำกัดของมันก็คือ จะให้ลูกมันเยอะเท่าอยู่ในวงบ่อซีเมนต์มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันน้อยกว่ากันเยอะ
พื้นที่ ครับ
นะ
โอเค วันนี้ได้ความรู้มากเลยเกี่ยวกับ
อืม
มะนาวเล็กเป็นมะนาวกลางและเป็นมะนาวใหญ่และอยู่ในกระถางมังกรขอบคุณอาจารย์แอฟนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
อ่ะ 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 ครับ ครับครับสวัสดีครับ ตอนนี้นำท่านผู้ชมเข้าสู่ทิป ทางด้านการเกษตร เราจะเข้าไปดูในในส่วนของ เทคนิคในการบังคับมะนาวออกนอกฤดู นี้เราจะบังคับมะนาวออกนอกฤดูได้ไง ครับเราจะใช้พลาสติกนะครับพลาสติกเป็นถุงพลาสติกธรรมดา หรือว่าพลาสติกเป็นม้วนก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ถุงพลาสติกเท่าที่มีอยู่เนี่ยนะครับจะคุมต้นมันเพราะว่า ช่วงที่เราบังคับออกนอกฤดูเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเดือนตุลา กันยาตุลานะครับฝนมันจะตกพอฝนตกปุ๊บเนี่ยมันจะบังคับออกนอกฤดูลำบากเราจะใช้พลาสติกคลุม นะครับ ใช้หนีบหนีบ คลิปหนีบ
แล้วเดี๋ยวตอนจบก็ประมาณว่า
นะครับถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าหนีบปุ๊บเนี่ย น้ำมันยังสามารถเข้าได้อยู่ เพราะว่ามันจะเป็นแอ่งเวลาน้ำเข้าเราก็ใช้อิฐหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้าไปสอด นะครับ ทำอย่างนี้ประมาณปิดไว้ประมาณจนใบเขาเริ่มร่วงอะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เปิดพลาสติกนะครับ เปิดพลาสติก แล้วก็รดน้ำ หลังจากนั้นสองอาทิตย์ดอกเขาขาวโพลนเลย จะดอกเขาจะออกดอกประมาณเดือน ตุลานะครับ หรือพฤศจิกา เขาจะออกดอกพฤศจิกาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเริ่มเก็บผลผลิตได้กุมภา
พลังงานคือสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตมนุษย์ ปัจจุบันกำลังจะหมดไปจากโลกใบนี้ แต่พวกเรากำลังมองข้ามพลังงานที่อยู่โดยรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำหรือพลังงานลม ซึ่งวันนี้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ประดิษฐ์ปั๊มกังหันน้ำแบบก้นหอย โดยการใช้พลังงานน้ำเป็นตัวขับเคลื่อน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาพบกับท่านอาจารย์เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชนวัฒน์ นิทัศน์วิจิตร อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ก็เป็นผู้ที่ คิดค้นประดิษฐ์เครื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองในเรื่องของ Eco University ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ต่อไป หลักการหรือว่าแนวคิด เบื้องต้นในการทำงานชิ้นนี้ขึ้นมาอาจารย์มีแนวคิดมาจากสิ่งใดครับ
ครับซึ่งเบื้องต้นเลยกังหันนี้ไม่ได้ถูกประดิษฐ์คิดค้นมาด้วยฝีมือผมครับเป็นองค์องค์ความรู้เป็นภูมิปัญญาของเกษตรกรต่างชาตินะครับเท่าที่ทราบนะครับเขาได้สร้างเครื่องนี้ขึ้นมาเป็นกังหันนะครับในขณะที่กังหันหมุนด้วยพลังงานน้ำเนี่ยนะครับก็จะสามารถตักน้ำไปด้วยในตัวนะครับเพราะฉะนั้นกังหันน้ำตัวนี้ก็จะสามารถนำน้ำขึ้นสู่ที่สูงได้นะครับเขาก็นำไปใช้ใน ในแปลงในไร่นะครับโดยที่สามารถกักเก็บน้ำได้หรือสามารถจ่ายน้ำเข้าใน สนามทุ่งหญ้าในนาได้โดยตรงครับ
แล้วในส่วนของว่าถ้าหากว่ามีผู้ที่สนใจอยากจะนำชิ้นงานชิ้นเนี้ยไปประยุกต์ใช้กับพืชสวนไร่นาหรือว่าธุรกิจของตนเองสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้างครับ
ครับการที่จะนำกังหันตัวนี้ไปใช้งานจริงนะครับก็คงจะต้องไปศึกษาเรื่องแหล่งน้ำนะครับหรือลำน้ำนะครับว่ามีความสามารถพอมีความเร็วพอที่จะสามารถพัดพากังหันให้ได้หมุนได้ไปได้หรือเปล่าซึ่งถ้ากังหันหมุนได้นะครับก็จะสามารถตักน้ำไปด้วยในตัวครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับถ้าความเร็วของน้ำไม่พออาจจะต้องทำเจ้าตัว บีบลู่ทางของน้ำให้น้ำเนี่ยสามารถเป็นลำที่มีความเร็วพอที่จะสามารถพัดกังหันให้หมุนไปได้ครับถ้ากังหันหมุนไปได้ เจ้าตัวกระบอกตักน้ำก็สามารถตักน้ำนะครับแล้วก็สะสมไว้แล้วก็เอาไปจ่ายได้ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูการทำงานของปั๊มกังหันน้ำของจริงกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณของปั๊มกังหันน้ำแบบก้นหอย ซึ่งก็จะมาดูกันว่าโครงสร้างและหลักการทำงานของเจ้าตัวเครื่องนี้นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ท่านอาจารย์ครับ เครื่องนี้มีกลไกและก็โครงสร้างในการทำงานอย่างไรบ้างครับ
ครับในส่วนของโครงสร้างและหลักการทำงานครับผมได้มีนักศึกษาสองท่านซึ่งปัจจุบันได้สำเร็จการศึกษาแล้วพูดง่ายๆก็คือเป็นวิศวกรเต็มตัวนะครับสองท่านเป็นผู้ช่วยวิจัยแล้วก็ทำการออกแบบนะครับเป็นผู้ร่วมออกแบบแล้วก็ทำการทดลองและวิจัยจนได้กังหันต้นแบบนี้ขึ้นมาครับเดี๋ยวผมก็คงจะขอแนะนำให้รู้จักกับนักศึกษาสองท่านนี้นะครับซึ่งคนแรกก็คือน้องพไทยรัตน์สิงห์ดงครับอีกท่านหนึ่งชื่อน้องพลศทิพย์บันเทิงครับ
ในส่วนของโครงสร้างของเครื่องประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ก็หลักๆของปั๊มกังหันนะครับ ก็จะมีฐานที่ใช้รับน้ำหนักของทั้งกังหันและน้ำ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นตัวกังหัน ซึ่งจะประกอบไปด้วยใบพัดซี่ แล้วก็จะเป็น แกนกลาง ซึ่งรับน้ำหนัก เอ้ยซึ่งรับน้ำหนักและน้ำที่เข้ามา จากขดท่อ ที่ใช้ตัก แล้วก็จะระบายออกไปสู่โรตารี่จอยซึ่งตัวนี้เราต้องสั่งทำพิเศษ อ่าคือ ภายในจะมีการหมุนตลอดเวลาแล้วภายนอกจะต้องหยุดนิ่ง เมื่อน้ำผ่านโรตารี่จอยก็จะ สู่นำไปสู่การรดน้ำต้นไม้ หรือจะใช้ในการกักเก็บน้ำต่อไปครับ
แล้วในส่วนของอ่า หลักการในการทำงานของเครื่องนี้มีอย่างไรบ้างครับ
ครับในส่วนของหลักการทำงานก็คือ เราจะมีใบพายซึ่งเอาไว้รับแรงปะทะของน้ำ เมื่อใบพายได้รับแรงปะทะของน้ำก็ทำให้กังหันหมุนครับ กระบอกก็ทำหน้าที่ในการตักน้ำในจังหวะการหมุนนะครับ ก็จะตักทั้งน้ำและอากาศเข้าไปด้วยกัน และมวลของน้ำจะไปทำหน้าที่ในการบีบอัดอากาศให้มีแรงดันสูงนะครับ ซึ่งแรงดันตรงนี้ก็นำไปใช้กับสปริงเกอร์ได้ในที่สุดครับ ก็ใช้ในการรดน้ำรดน้ำต้นไม้ทำให้เราได้สวนที่สวยแบบนี้ครับ
อาจารย์ครับ ถ้าหากมีผู้ที่สนใจสามารถที่จะติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ครับสามารถติดต่อผมได้โดยตรงนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ที่ได้ให้ไว้หรือว่าสามารถติดต่อได้ทางคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตรที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเราได้ครับ
นี่คืออีกหนึ่งนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่ผลิตและค้นคิดขึ้นมาเพื่อชาวเกษตรกร ช่วยลดต้นทุนการผลิต ลดมลภาวะโลกร้อน พร้อมก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัย Eco University รายการปราชญ์แม่โจ้ในตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับทั้งสองวิธีที่พายได้นำเสนอไปน่าสนใจใช่ไหมคะเกษตรกรและผู้ที่สนใจอย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะคะส่วนสัปดาห์หน้าพายจะมีอะไรมานำเสนอนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะวันนี้พายและรายการปราชญ์แม่โจ้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ